เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ เดอะค็อปกรี๊ดลั่น ลือหงส์หวังคว้าซน ฮึง-มินแทนที่มาเน่ เทนชมโกนาเต้โชว์ฟอร์มเยี่ยม เชื่อยังเจ๋งกว่านี้ได้อีก มิกเยวิชรับอยากเห็นเลวันดอฟสกี้ย้ายไปเล่นให้ลิเวอร์พูล รัฐมนตรีเมืองน้ำหอมโทษคล็อปที่ทำให้เหตุการณ์วุ่นวายก่อนเกมนัดชิง UCL สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับเดอะค็อปกรี๊ดลั่น ลือหงส์หวังคว้าซน ฮึง-มินแทนที่มาเน่เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาได้อยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเหล่าบรรดากองเชียร์เดอะค็อปที่ได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจกันยกใหญ่ เมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังในประเทศอังกฤษได้ทำการรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจที่จะคว้าตัวซน ฮึง-มิน ยอดแข้งดาวซัลโวชาวเกาหลีใต้ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมชายคาแอนฟิลด์เพื่อทดแทนการจากไปของซาดิโอมาเน่ปีกจอมพลิ้วที่ประกาศอำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าโอกาสในการเกิดดีลนี้ดูจะเป็นไปได้ยากก็ตามหงส์แดงจำเป็นต้องหาผู้เล่นแนวรุกคนใหม่เพื่อเข้ามาเสริมทัพหลังจากที่แข้งทีมชาติเซเนกัลได้ทำการประกาศว่าเตรียมตัวโบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม้ว่าทางมาเน่นั้นจะเหลือสัญญาอยู่กับทางลิเวอร์พูลอีกปีหนึ่งก็ตามโดยให้เหตุผลว่าตนนั้นอยากจะออกไปหาประสบการณ์ความท้าทายครั้งใหม่โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังก้องโลกได้ระบุว่าปลายทางของมาเน่นั้นน่าจะย้ายไปค้าแข่งกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลล่าสุดค่อนข้างแน่นอนในขณะเดียวกันสื่อจากหลายสำนักก็ได้ลงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า The Red Machine จะไม่ยอมปล่อยมาเน่ออกจากทีมง่ายๆแน่หากยังไม่สามารถหาตัวแทนเขาได้และถ้าหากปล่อยตัวมาเน่ออกไปจากสโมสรจริงแล้วล่ะก็จะต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 25 ล้านปอนด์ด้วยและงานนี้สื่อเจ้าดังกล่าวอย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้รายงานว่านักเตะที่ทางลิเวอร์พูลได้หมายปองเอาไว้นั่นก็คือซน ฮึง-มิน ดาวยิงฟอร์มฮอตของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างจัดจ้านอลังการกระหน่ำซัลโวไปถึง 23 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาลที่ผ่านมาและยังเป็นนักเตะจากทวีปเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถครองรางวัลนี้ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามยอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์กำลังพบกับปัญหาครั้งใหญ่เมื่อทางซน ฮึง-มินถือได้ว่าเป็นแข้งหัวใจหลักของทางไก่เดือยทองเลยก็ว่าได้แถมยังเป็นขุมกำลังที่สำคัญของทางอันโตนิโอคอนเต้กุนซือชาวอิตาเลียนอีกด้วยอีกทั้งสเปอร์ก็ยังได้ไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแถมทางยอดทีมจากกรุงลอนดอนเองนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาขัดสนเรื่องเงินทองจนถึงขนาดต้องขายนักเตะกินดังนั้นหลายฝ่ายจึงมองว่าลิเวอร์พูลกำลังเจออุปสรรคครั้งสำคัญในการไล่ล่าตัวซุปตาเบอร์หนึ่งของเอเชียอยู่ไม่น้อยเลย เทรนต์ชมโกนาเต้โชว์ฟอร์มเยี่ยม เชื่อยังเจ๋งกว่านี้ได้อีก เห็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาจอมแอสซิสต์ของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยกย่องชื่นชมอิบราฮิม่าโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์เพื่อนร่วมทีมว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่เข้ามาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ในซีซั่นแรก ชี้ยังพัฒนาศักยภาพได้อีกไกลแน่ ลิเวอร์พูลได้ทำการดึงตัวโกนาเต้มาจากเอลเบไลซิกทีมชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์ โดยในฤดูกาลแรกภายใต้ชุดยูนิฟอร์มของหงส์แดงนั้น กองหลังชาวฝรั่งเศสก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอยู่ไม่น้อย ด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด 29 เกมรวมทุกรายการทำได้ 3 ประตู และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้แชมป์มาครองถึง 2 รายการนั่นได้แก่คาราบาวคัพและ FA คัพต้องบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลย ผมอึ้งจนพูดไม่ถูกกับฟอร์มที่เขาทำได้ดีมากในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศ มันไม่มีคำพูดแบบไหนที่จะสื่อถึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาได้ อย่างเหมาะสม เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเขาก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยม เขามีศักยภาพล้นเหลือ เขายังพัฒนาได้แบบไร้ขีดจำกัดแน่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกล่าวปิดท้าย มิกเยวิชรับอยากเห็นเลวานดอฟสกี้ย้ายไปเล่นให้ลิเวอร์พูลเชสวัฟมิเยวิชผู้จัดการทีมชาติโปแลนด์รับอยากเห็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก่ง ย้ายไปเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมโปรดของตน หลังเจ้าตัวประกาศต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยอดกองหน้าทีมชาติโปแลนด์จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าอนาคตของเขากับบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังเผยอีกว่านอกจากจะไม่เห็นโอกาสที่จะไปต่อกับทัพเสือใต้ และก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อด้วยเช่นกันจากนั้นเชสวัฟมิกเยวิชเทรนเนอร์ทีมชาติโปแลนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม 4 ที่จะพบกับทีมชาติเวลส์ในวันพรุ่งนี้ โดยช่วงหนึ่งเขาพูดถึงเลวานดอฟสกี้โดยระบุว่าในฐานะที่ผมเป็นเดอะค็อปคนหนึ่ง ผมอยากเห็นเลวานดอฟสกี้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะ แต่ไม่ว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหนก็ตาม เขาก็จะยังเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่อยู่ดียิ่งเคลียร์เรื่องนี้ได้เร็วเท่าไหร่ หัวสมองเขาก็จะโปร่งเร็วเท่านั้น เขาจะได้มีสมาธิในการทำงานและเล่นให้กับสโมสรใหม่ได้ ยังมีเวลาอีกมากที่จะถึงฟุตบอลโลก ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนสโมสรจะเป็นสิ่งกระตุ้นที่ส่งผลดีต่อเขามากยิ่งขึ้น และด้วยสิ่งนี้เขาจะสามารถไล่ตามความฝันของเขาได้ และเรารู้ว่าความฝันของเขาคือการได้แชมป์โลกกับทีมชาติโปแลนด์และคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นั้นสำหรับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ปัจจุบันในวัย 33 ปี อยู่กับทัพเสือใต้มาตั้งแต่ปี 2015 เขาลงสนามไปแล้วทั้งหมด 374 เกมรวมทุกรายการ ซัดไปได้ 344 ประตูกับอีก 72 แอสซิสต์ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวอยากย้ายไปค้าแข้งให้กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากต้องการสัมผัสบรรยากาศของลาลิกาสเปนก่อนที่จะแขวนสตั๊ดและพร้อมจะปฏิเสธข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกเพื่อทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริง รัฐมนตรีเมืองน้ำหอมโทษคล็อปที่ทำให้เหตุการณ์วุ่นวายก่อนเกมชิง UCL เจราร์ด ดามานอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศส ระบุเจอร์เก้น คล็อปมีส่วนผิดกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศ เพราะกุนซือชาวเยอรมันไปชักชวนให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเดินทางมาที่กรุงปารีสแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีตั๋วเข้าชมเกมก็ตาม พร้อมบอกว่าอันที่จริงเดอะค็อปส่วนใหญ่เคารพมาตรการด้วยดี มีเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่มีปัญหา โดยช่วงก่อนเกมนัดดังกล่าว เกิดความโกลาหลขึ้นเมื่อกองเชียร์ลิเวอร์พูลหลายคนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสนาม โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าตั๋วของพวกเขามันไม่ใช่ของจริง ซึ่งแฟนบอลหลายคนยืนกรานว่าตั๋วของพวกเขานั้นเป็นของแท้ และหลังจากผ่านไปสักพักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถึงขั้นฉีดสเปรย์พริกไทยใส่เลยเรื่องดังกล่าวทำให้สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าและรัฐบาลของฝรั่งเศสโดนหลายฝ่ายตำหนิอย่างหนักว่าดำเนินการได้ไม่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดดามานองบอกว่าเรื่องนี้คล็อปมีส่วนผิดกับเรื่องนี้ โดยให้เหตุผลว่ากุนซือชาวเยอรมันเคยชวนให้แฟนบอลของทีมตนเองเดินทางมาที่กรุงปารีสกันเยอะๆ ต่อให้จะไม่มีตั๋วเข้าชมการแข่งขันก็ตาม โดยทางดามานองเผยว่าในวงการฟุตบอลน่ะมีแค่สโมสรจากประเทศอังกฤษบางสโมสรเท่านั้นแหละที่มักจะมีปัญหาแบบนี้ มันเคยเกิดเหตุการณ์ที่มีแฟนบอลชาวอังกฤษ ซึ่งไม่มีตั๋วเข้าชมเกมมาอยู่ในเมืองเยอะเกินไปมาแล้ว อย่างเช่นที่กรุงมาดริดในปี 2019 ระหว่างลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งตอนนั้นมันก็ทำให้เกิดความยากลำบากแบบเดียวกันกับครั้งนี้ และที่เวมบลีย์เมื่อปีก่อนในศึกยูโร 2020 นัดชิงชนะเลิศ มันก็เกิดเรื่องแบบเดียวกันนี้เช่นกัน มันเกิดพฤติกรรมที่ย่ำแย่ ความยุ่งเหยิง และการขายตั๋วปลอมเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ผมก็ต้องขอเตือนความจำพวกคุณสักหน่อยว่าไม่กี่วันก่อนน่ะโค้ชของลิเวอร์พูลเคยบอกให้แฟนๆเดินทางมาที่ฝรั่งเศส ต่อให้พวกเขาจะไม่มีตั๋วชมเกมนี้ ผมขอชี้แจงว่ามีแฟนบอลชาวอังกฤษหลายหมื่นหลายพันคนที่เคารพมาตรการอย่างเต็มที่ พวกเขาซื้อตั๋วแบบถูกต้อง หรือไม่ก็ไปอยู่ในจุดแฟนโซนที่เตรียมเอาไว้ มีแฟนบอลหลายหมื่นคนที่ไปอยู่ที่แฟนโซนโดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้น พวกเขาเคารพกฎด้วยดี แต่มันมีแฟนบอลกลุ่มเล็กๆที่มีเหตุกระทบกระทั่งกับระบบรักษาความปลอดภัยของเรา ดามานองกล่าวปิดท้าย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ